สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่เจอี้ก็จะมาเกี่ยวกับข่าว working ใช่ข่าว working นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีพี่นานาพัฒน์ก็จะมาเล่านิทานเรื่อง นานาดีใจค่ะ ไปรับชมรับฟังได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่นานาพัฒน์นะคะ วันนี้นะคะ พี่นานาพัฒน์จะมาเล่าเรื่อง นานาดีใจ นี่นะคะก็จะมีหลายเรื่องเลย เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะคะ นาดีใจ อามาหานานา นานาดีใจ อามาหา อาพานานา ไปหาตา ตาดีใจ นานามาหาตา ตาพานานามาดูโคตาโตในศาลา โคตาโตมาดูนานา โคตาโตเตะขานานา นานางอแง โคเตะขา โคตาโตเตะขา ตาตีขาโคตาโต โคตาโต เสียใจตาตีขา ตาเอายาทาขานานา ตาเอายาทาขาโคตาโต นานาดีใจมิงอแง โคตาโตเสียใจมิเกเร นานาดีใจ ตาใจดี โคตาโต โคตาโตดีใจ ตาใจดี อาภานา นามหาตากะโคตาโต อาภานานามาดูนา อาภานานา มาดูภูเขา อาภานานา อา ใจดี ตา ใจดี นานาดีใจ จบแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่พวกเรายังมาสนุกกันได้ใหม่ วันวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ บ๊ายบาย